มาต่อกันที่นักเรียนในจังหวัดอุตรดิตถ์กันบ้างก็ได้ร่วมสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและก็รับฟังธรรมะเรื่องมงคลชีวิต 38 ประการค่ะ พระอาจารย์จากศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์แก้วพฤกษาได้ลงพื้นที่เพื่อเทศสอนธรรมะเรื่องมงคลชีวิต 38 ประการ และนำนักเรียนโรงเรียนบ้านซ่านสามัคคี โรงเรียนบ้านแสนขัน และโรงเรียนบ้านนาป่าคาย จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม ซึ่งคณะครูและนักเรียนทุกคนต่างให้ความร่วมมือกับการสวดมนต์ครั้งนี้เป็นอย่างดีค่ะ โดยทุกคนได้เปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความไพเราะและพร้อมเพรียงกัน เพื่อให้มนุษย์และเทวดาได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ซึ่งกิจกรรมการสวดมนต์ในครั้งนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียนเลย ที่มุ่งตั้งใจปลูกฝังศีลธรรมให้กับนักเรียน ตามหลักบ้านวัดโรงเรียนหรือบวร ซึ่งมีเป้าหมายการสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งและคนดีที่โลกต้องการค่ะ เพราะเด็กในวันนี้นะคะก็คืออนาคตของประเทศชาติ และจะเป็นผู้ที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ